ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร Secret of History สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวความรักของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ค่ะ สตรีที่ท่านทรงรักนั้นก็คือพระราชินีหนึ่งเดียวในรัชกาลของท่านนั่นเองนะคะ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี และนอกจากนี้นะคะ ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบเกือบ100 ปีของไวโอลินส่วนพระองค์ในรัชกาลที่ 7 แล้วก็จะชวนมาฟังบทเพลงที่ทรงโปรดของท่านด้วยกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเราก็มาเริ่มต้นที่เรื่องราวความรักของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ค่ะ อย่างที่เราทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าก็มีพระราชินีพระองค์เดียวค่ะ คือสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีค่ะ เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวยังทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชในรัชกาลที่ 6 ก็ทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษแล้วก็เสด็จกลับมาประเทศสยามเพื่อทรงร่วมงานถวายพระเพลิงของพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยประทับร่วมกับสมเด็จพระบรมราชชนนีณวังพญาไทซึ่งก็เป็นที่รวมของบรรดาหม่อมพระภาคินัยนะคะ ก็คือหลานๆในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี ซึ่งทรงพบปะคุ้นเคยกับบรรดาหม่อมเจ้าเหล่านั้นเสมอๆ ต่อมาเสด็จกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ครั้นทรงสำเร็จการศึกษาแล้วก็รับราชการในกองทัพอังกฤษระยะเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็เสด็จกลับประเทศสยาม ประทับที่วังท่าเตียนบ้าง วังพญาไทบ้าง ในบรรดาหม่อมเจ้าพระภาคินัยในสมเด็จพระบรมราชชนนี ก็มีหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ค่ะ ซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จกรมหลวงสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ พระอนุชาในสมเด็จพระบรมราชชนนีอยู่รวมด้วย ซึ่งก็ทรงคุ้นเคยแล้วก็ใกล้ชิดกัน สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชทรงผนวดจำพรรษาที่วัดบวรนิเวศวิหาร และเมื่อจะทรงลาสิกขา สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรานวโรรส ก็ทรงชวนให้อยู่ในสมณเพศต่อ แต่ทรงตอบว่าทรงมีพระโรคเบียดเบียนและทรงมีความรักสตรีแล้ว ต่อมาได้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า ทรงรักหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีและทรงอยากอภิเษกสมรส พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็โปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีอภิเษกสมรสในวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2461 ที่พระราชวังบางปะอิน ซึ่งงานพระราชพิธีอภิเษกสมรสของทั้งสองพระองค์ นับเป็นพิธีครั้งแรกหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตรากฎมนเทียนบานว่าด้วยการเสกสมรสแห่งเจ้านายในพระราชวงศ์นะคะ พุทธศักราช 2461 ด้วย ทรงพยายามสร้างค่านิยมให้มีสามีภรรยาเพียงคนเดียว โปรดให้ตราพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายลักษณะผัวเมียพุทธศักราช 2473 ริเริ่มให้มีการจดทะเบียนสมรส ทะเบียนหย่า ทะเบียนรับรองบุตร อันเป็นการปลูกฝังค่านิยมแบบใหม่ทีละน้อยตามความสมัครใจ นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างโดยทรงมีแต่พระบรมราชินีเพียงพระองค์เดียวค่ะ ความรักของทั้งสองพระองค์ก็ยั่งยืนตลอดพระชนชีพค่ะ หม่อมเจ้าการวิกจักรพันธ์ราชเลขานุการในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีทรงเล่าว่า ทั้งสองพระองค์ทรงดูแลกันและกันและก็ทรงเคียงข้างกันเสมอ จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต เรื่องราวตอนที่สวรรคตนี้นะคะ จะขอย้อนเล่านะคะ ในตอนที่ 9 ปีผ่านไปหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ปีนั้นน่ะตรงกับพุทธศักราช 2484 นะคะ ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม พระชะตาชีวิตโหมกระหน่ำทั้งสองพระองค์อีกครั้งเมื่อทรงทราบว่าพระตำหนักเวนคอร์ตที่ทรงปิดเอาไว้นะคะ ถูกยึดครองแล้วก็เป็นที่ทำการของฝ่ายทหารอังกฤษไปแล้ว ก็จึงส่งคนไปเก็บสิ่งของมีค่าในพระตำหนักนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบตำหนักอย่างเป็นทางการ ต้องเล่าอย่างนี้ว่าทรงอาลัยพระตำหนักนี้มากค่ะ จึงได้ทรงมีพระราชดำริจะเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยพระองค์เองค่ะ แต่ว่าอาการประชวรของรัชกาลที่ 7 ในขณะนั้นก็ทรุดหนักลงมาก พระบาทบวมอยู่ 2-3 วัน ซึ่งก็เป็นอาการอันเนื่องมาจากประชวรพระหทัยนะคะ พอถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2484 เนี่ย พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงฉลองชุดบรรทมเป็นสนับเพลาแพร และฉลองพระองค์แขนยาว ทรงตื่นพระบรรทมแต่เช้าตรู่ พระอาการดูดีขึ้นมาก จึงรับสั่งกับสมเด็จว่าหากจะเสด็จไปตำหนักเวนคอร์ตก็ได้ ไม่ต้องทรงเป็นพระกังวล คำตรัสครั้งสุดท้ายนะคะก็คือ จะไปไหนก็ได้ ฉันสบายดี อยู่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงจะอ่านหนังสือพิมพ์ สมเด็จท่านก็เลยเสด็จออกไปโดยรถยนต์พระที่นั่งค่ะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้า พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเสวยไข่ลวกนิ่มๆ ซึ่งนางพยาบาลประจำพระองค์จัดถวาย แล้วก็ทรงหนังสือพิมพ์แล้วบรรทมต่อ สักพักหนึ่งก็ทรงบ่นว่ามีอาการวิงเวียนไม่สบายนางพยาบาลจึงลุกไปหยิบยา พอกลับมาอีกทีนะคะนางพยาบาลก็เห็นว่าพระหัตถ์เนี่ยตกห้อยลงมาอยู่ข้างๆหนังสือพิมพ์ที่วางอยู่กับพื้นนะคะหลับพระเนตรเหมือนกำลังหลับสบายนะคะประมาณ 9 นาฬิกานางพยาบาลก็เลยไปจับชีพจรดูค่ะจึงได้รู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้สวรรคตเสียแล้วนะคะโดยที่ไม่ได้มีผู้ใดทราบเวลาที่แน่นอนแต่ว่าตามคติไทยแล้ว ก็คือทรงพระบุญญาธิการก็เลยเสด็จสวรรคตอย่างสงบนิ่งสิริรวมพระชนมายุได้ 48 พรรษาและเป็นเวลา 6 ปี 3 เดือนนับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติในขณะเดียวกันนั้นเองค่ะขณะที่รถพระที่นั่งของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีก็วิ่งออกจากพระตำหนักได้สักพักใหญ่แล้วนะคะก็ต้องชะลอแล่นช้าลงเพราะว่าหมอกบดบังพลันพระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวประทับยืนขวางอยู่ตรงหน้าค่ะท่านบันทึกเอาไว้ว่าเห็นพิลึกแท้แล้วก็เลยทำให้ทรงสังหรณ์พระราชหฤทัยยิ่งนักค่ะ ต่อมานะคะตำรวจอังกฤษก็เลยได้สกัดกั้นรถพระที่นั่งของสมเด็จเอาไว้เพื่อแจ้งข่าวสวรรคตนั่นเองสมเด็จก็รีบเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักคอมตันเฮาส์ทันทีนะคะจะว่าไปแล้วคำอธิบายในทางพุทธศาสนาก็จะเชื่อกันเรื่องของจิตดวงสุดท้ายก่อนที่จะตายใช่ไหมคะว่าถ้าหากดวงวิญญาณใดห่วงอยู่ตรงไหนหรือคิดถึงเรื่องอะไรแล้วแล้วก็จิตดวงสุดท้ายนั้นก็จะดิ่งตรงไปที่นั่นละค่ะตรงนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่พระราชหฤทัยทรงจดจ่อแล้วก็ทรงนึกห่วงใยในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีอยู่และก็อาจจะด้วยทรงมีสายใยเชื่อมโยงพระราชหฤทัยต่อกันอย่างแนบแน่น ดวงพระวิญญาณจึงได้ปรากฏองค์ให้เห็นนะคะดังเป็นการอำลาครั้งสุดท้าย และหลังจากที่สวรรคตไปแล้วจนกระทั่ง 3 มิถุนายนค่ะ 2484 นะคะก็มีการจัดขบวนนะคะเคลื่อนพระบรมศพออกจากพระตำหนักคอมตันไปยังสุสานโกลเดอร์สกรีนนะคะซึ่งอยู่ทางเหนือของกรุงลอนดอนมีรถตามเสด็จเพียงประมาณ 5 คันเท่านั้นค่ะขณะเคลื่อนพระบรมศพออกจากพระตำหนักสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีประทับทอดพระเนตรอยู่ที่หน้าต่างเป็นการส่วนพระองค์ทรงกลั้นพระกันแสงไว้ไม่ไหวอีกต่อไปนะคะราวกับว่านะคะครั้งนั้นก็เป็นการทรงพระกันแสงครั้งแรกนั่นเองค่ะแล้วก็ทรงตรัสสั่งเบาๆว่าเขาเอาไปแล้วทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7ค่ะท่านได้ทรงสั่งเอาไว้ว่าถ้าพระองค์สวรรคตเมื่อไหร่ก็ให้ทรงพระภูษาแดงและทรงสะพักผ้าขาวผืนเดียวแล้วเอาลงหีบแล้วจัดการถวายพระเพลิงพระบรมศพโดยเร็วไม่ต้องมีพิธีเกียรติยศอย่างใดทั้งสิ้นและขอให้เอาซอไวโอลินไปเล่นเพลงที่พระองค์โปรดเพียงคันเดียวในขณะที่กำลังถวายพระเพลิง งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ก็เป็นงานจัดพระบรมศพในประเทศอังกฤษนะสุสานโกลเด้นสกรีนนะคะพระบรมศพทรงพระภูษาโจงกระเบนสีแดงฉลองพระองค์สีแดงเช่นกันตามที่เคยรับสั่งกับหม่อมเจ้าสุภวัฒน์วงศ์สนิทให้จัดถวายให้เหมือนกับพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยในรัชกาลที่ 4 พระบรมวงศานุวงศ์ก็จะทรงพระภูษาแดงทุกวันพระค่ะในรัชกาลนั้นเนี่ยสีแดงก็เลยเป็นสีของพระราชวงศ์ไปด้วยนะคะมีผู้มาคอยเฝ้ารับเสด็จอยู่มากค่ะทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติชาวอังกฤษซึ่งเคยรับราชการอยู่ที่เมืองไทยเป็นทนายความประจำพระองค์แล้วก็เป็นพระสหายของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อ่านสุนทรพจน์สรรเสริญพระเกียรติคุณและผู้ที่ไปชุมนุมณที่นั้นนะคะก็ถวายความเคารพทีละคนทีละคน โดยไม่ได้มีพิธีสงฆ์ใดๆค่ะการจัดการพระบรมศพนะคะก็ถือว่าเป็นไปอย่างเล็กและก็เรียบง่ายมากไม่มีพิธีสงฆ์ใดๆเพราะไม่มีพระภิกษุอยู่ในประเทศอังกฤษในขณะนั้นค่ะมีแต่คนไทยซึ่งเคยบวชในพุทธศาสนาที่มาสวดมนต์ตามที่ได้บอกไปแล้วนะคะซึ่งการบรรเลงเพลงนะคะที่เราได้เล่าไปแล้วนั้นนะคะว่าเป็นเพลงเมนเดลโซนไวโอลินคอนแชร์โตซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่พระองค์โปรดเป็นพิเศษนะคะในวันนี้ทางรายการก็เลยชวนมาฟังบทเพลงบทนั้นกันค่ะและที่พิเศษก็คือบทเพลงนี้บรรเลงด้วยไวโอลินของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไวโอลินนี้มาปรากฏตรงนี้นะคะที่ได้เห็นอยู่นี้ได้ยังไงนะคะก็ด้วยเหตุที่ว่าไวโอลินนี้นะคะได้ถูกปลุกให้ฟื้นคืนชีพมาบรรเลงเพลงอีกครั้งนะคะเนื่องจากโครงการบูรณะไวโอลินในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยโปรมูสิกาและก็ฟรังเคไวโอลินโดยมีข้อความที่เผยแพร่ไว้ใน Facebook นะคะโดยคุณทัศนานาควัชระนะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะคะระบุเอาไว้ว่าโครงการบูรณะไวโอลินในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์คลิปสั้นๆนี้เป็นการบรรเลงเครื่องดนตรีชิ้นนี้ครั้งแรกหลังจากบูรณะด้วยคันชักดั้งเดิมให้ลองจินตนาการดูว่าไวโอลินกับคันชักเขาเคยอยู่คู่กันมาร่วม100 ปีเคยสัมผัสลูบไล้ใกล้ชิดกันสร้างเสียงดนตรีไพเราะด้วยกันแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสนำเขาทั้งสองมาพบกันอีกครั้งหลังจากห่างเหินกันไปเสียนานและนี่ก็เป็นเรื่องราวพิเศษที่ทั้งน่าปิติยินดีแล้วก็น่าประทับใจของเราชาวไทยที่เชื่อว่าเร็วๆนี้นะคะเราชาวไทยคงจะได้รับชมสารคดีที่เกี่ยวเนื่องมาจากโครงการบูรณะไวโอลินในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกันค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะเราจะสรรหานำมาเล่ากันใหม่ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร Secret of History ค่ะและหากท่านผู้ชมอยากฟังเรื่องไหนหรือว่าอยากแบ่งปันเรื่องใดๆก็สามารถส่งคอมเมนต์แนะนำเรื่องราวดีๆกันมาได้ค่ะจะได้นำมาเล่าต่อเพื่อแบ่งปันท่านอื่นๆให้รับชมกันต่อไปผ่านรายการของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย